คุณแม่จันดีอุบาสิกาอรหันต์ผู้หันหลังให้แก่โลก คุณแม่จันดีโลหิตดี ท่านคือน้องสาวแท้ๆขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก และเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างมากจากลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงตามหาบัว ท่านเป็นสตรีนักภาวนาที่ภาวนาเป็นและภาวนาเก่ง ตั้งแต่ครั้งยังอยู่กับบ้านกับเรือนนู่น เวลาท่านทำนาท่านก็ภาวนาไปด้วยเสมอ ทางจงกรมท่านก็ทำไว้ที่ข้างเถียงนา เอาไว้เดินจงกรมในเวลาว่างๆจากการทำนา แม่ชีแก้วเสียงล้ำแม่ชีอรหันต์เคยไปเยี่ยมท่านถึงที่นา พอไปเยี่ยมก็ไปพบเห็นทางจงกรมของคุณแม่จันดีที่ข้างเถียงนาเข้า เห็นร่องรอยการเดินจงกรมด้วยความภาคความเพียร จนดินที่ทางจงกรมนั้นเกิดยุบตัวลงเป็นร่องเป็นมันเลยทีเดียว แม่ชีแก้วถึงขั้นเอ่ยชมเลยว่า จันดีเจ้านี่อยู่ที่ไหน ก็มีเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกที่เลยนะ มีหน้าล่ะข้าวในนาของเจ้าถึงได้ผลผลิตมากกว่าคนอื่น คุณแม่จันดีโลหิตดี ท่านถือกำเนิดในครอบครัวโลหิตดี ตรงกับวันพุธที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นน้องสาวแท้ๆของหลวงตามหาบัว และเป็นน้องสาวเพียงคนเดียวที่สละบ้านสละเรือนออกมาอยู่ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาที่วัดป่าบ้านตาดตลอดชีวิต โดยไม่ได้บวชชี คุณแม่จันดีได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังถึงเรื่องราวชีวิตของท่านเอาไว้ว่า ตอนที่ท่านยังเป็นเด็กยังเรียนอยู่ชั้นประถมนั้น ท่านจะมีความรู้แปลกๆเกิดขึ้นอยู่ที่กลางอก มันจะเป็นความรู้ที่บ่งบอกอะไรออกมา แต่ก่อนที่มันจะบ่งบอกอะไรออกมานั้น ตรงกลางอกก็จะเป็นลักษณะเหมือนมีพัดลมน้อยหมุนติ้วๆแล้วส่งความรู้ออกมา เช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งในขณะที่ท่านนั่งฟังครูสอนในห้องเรียน ครูเขาจะพาอ่านเดือนมกราคมว่ามกราคม ขณะที่ครูกำลังพาอ่านอยู่นั้น พัดลมน้อยก็หมุนอยู่กลางอก แล้วส่งความรู้ขึ้นที่จิต โดยมีเสียงดังบอกขึ้นในจิตว่า ถ้าจะอ่านให้ถูกจริงๆ ต้องอ่านว่ามกราคม อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากสำหรับเด็กอย่างท่านท่านเคยคิดว่าคนอื่นน่าจะเป็นเหมือนกันกับท่านละมั้ง แต่พอเล่าให้แม่ฟังและเอ่ยถามแม่ว่า แม่เป็นเหมือนหนูไหม แม่กลับบอกว่าไม่เคยเป็น แม่ยังถามต่อว่ามันเป็นมันหมุนอยู่ที่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปที่กลางอกว่านี่เป็นอยู่ตรงนี้ วันหนึ่ง แม่ค้าหาบตะกร้าเครื่องประดับมาขาย ซึ่งในหาบนั้นมีกำไลสีสันสดใสมากมาย มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ พวกพี่สาวรวมทั้งตัวท่านต่างก็อยากจะได้เครื่องประดับนั้น จึงร้องขอแม่ให้ช่วยซื้อให้ เสียงของลูกสาวแต่ละคนร้องอ้อนวอนขอแม่ จนแม่ตกลงซื้อให้คนละหนึ่งชิ้น พวกพี่ๆพากันหยิบกำไลไปจนครบทุกคนแล้ว ถึงคิวของท่านที่จะหยิบเอาบ้าง ขณะที่ท่านเดินไปเพื่อจะหยิบเอา ทันใดนั้นพัดลมน้อยกลางอกก็หมุนติ้วติ้วแล้วก็บอกขึ้นในจิตว่า ของประดับโลกไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ พอเสียงดังบอกจบลงท่านก็เดินหนีทันที โดยไม่ได้หยิบเอากำไลนั้นเลย เสียงของแม่ก็ร้องตามมาว่า อ้าว มึงอยากได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เอาล่ะอีนาง คุณแม่จันดีบอกว่าถ้ามีอะไรบ่งบอกขึ้นในจิตของท่านแบบนั้น ท่านจะต้องทำตามนั้น ท่านเคยคิดที่จะฝืนเหมือนกัน แต่ฝืนไม่ได้ มันมีอำนาจมากถึงขั้นสะเทือนขึ้นในจิต ฝืนไม่ได้เลยสักครั้งเดียว คุณแม่จันดีตอนสมัยที่ยังเป็นเด็กท่านเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน ช่างคิดช่างจำเรียนเก่ง จนครูให้ช่วยสอนเพื่อนๆในห้องเรียนเป็นบางครั้ง มีอยู่หลายครั้งที่ในห้องเรียน ท่านขออนุญาตครูไปบ้านก่อนเวลา จนครูถามว่า เธอมีธุระอะไรที่บ้านถึงต้องขอกลับก่อน ท่านก็ตอบครูไปว่า ครูคะ หนูเข้าใจและจดจำบทเรียนที่ครูสอนได้หมดแล้ว เลยไม่อยากเรียนบทเรียนเก่าอีกค่ะ ครูแกก็เข้าใจในความรู้สึกแบบนั้น พร้อมทั้งยังอธิบายให้ฟังว่า ไม่ได้นะ เธอจะกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้ ถึงเธอจะเข้าใจแล้วแต่เพื่อนๆของเธอล่ะ เขายังไม่เข้าใจเลย เธอต้องเห็นใจเขา เอาอย่างนี้ละกัน ครูจะให้เธอช่วยสอนเพื่อนๆ เพื่อนๆของเธอจะได้เข้าใจกันหมดทุกคนดีไหม สาเหตุที่ครูให้ช่วยสอนเพื่อนๆนั้น เพราะครูสมัยนั้นมีจำนวนน้อยมาก ครูหนึ่งคนต้องทำหน้าที่สอนนักเรียนหลายๆชั้นและหลายวิชาในแต่ละวัน จึงเป็นภาระที่หนักมาก และอาจจะกระจายความรู้ได้ไม่ทั่วถึง หากมีนักเรียนที่เก่งๆมาช่วยสอนช่วยติว ก็จะดีมากๆนั่นเอง พอคุณแม่จันดีเรียนจบชั้นประถมปีที่สี่ ครูที่โรงเรียนได้มาขอให้คุณแม่จันดีเรียนต่อ โดยรับอาสาจะเป็นคนส่งค่าเรียนเอง พ่อแม่และพี่ชายของท่านต่างดีอกดีใจสนับสนุนให้ท่านเรียนเป็นการใหญ่ แต่ท่านกลับตอบปฏิเสธทุกๆคนว่า หนูจะไม่เรียนเด็ดขาด เพราะกลางอกของหนูมันหมุนและบอกว่า เรียนไปก็ไม่จบหรอกเรื่องของโลก เรียนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบ ท่านบอกว่าจะฝืนได้ยังไง เป็นอะไรที่ฝืนไม่ได้จริงๆ คุณแม่จันดีท่านเล่าอีกว่า ตอนท่านอายุประมาณสิบกว่าขวบ ท่านได้ติดตามแม่ไปถวายจังหันแด่องค์หลวงตามหาบัวผู้เป็นพี่ชาย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่องค์หลวงตาแวะมาพักที่ทุ่งนาใกล้หมู่บ้าน ท่านมาเพื่อมาโปรดโยมแม่โดยเฉพาะ ในวันนั้นท่านเป็นลูกสาวคนเดียวที่แม่ให้ตามไปถวายจังหันด้วย หลังจากที่องค์หลวงตามหาบัวฉันจังหันเสร็จ หลวงตามหาบัวก็ได้สอนโยมแม่ให้รู้จักวิธีปฏิบัติภาวนา คุณแม่จันดีตอนนั้นถึงยังเป็นเด็กอยู่ แต่ท่านก็ฟังรู้เรื่อง ในขณะที่ฟังหลวงตาสอนวิธีปฏิบัติให้แม่อยู่นั้น จิตของคุณแม่จันดีก็มีอาการจะสงบ แต่ท่านก็รั้งเอาไว้ เพราะอยากฟังคำแนะนำให้จบ พอกลับมาถึงบ้านในคืนวันนั้นเอง ท่านก็จำเอาวิธีการภาวนาที่หลวงตามหาบัวสอนแม่มาปฏิบัติตาม ท่านลองนั่งภาวนาดู เพียงแค่ประมาณสามนาทีเท่านั้น จิตของท่านก็สงบรวมลงอย่างรวดเร็ว พอจิตรวมลงแล้วก็ปรากฏเป็นภาพนิมิต เห็นร่างกายเน่าเปื่อยสลายกลายเป็นดิน ท่านบอกว่าคืนนั้นจิตของท่านสงบจนกระทั่งถึงสว่างเลยทีเดียว ตอนที่สงบอยู่จิตของท่านคำนึงว่า ทำยังไงดีเนาะ ถ้าจิตไม่ถอนจะทำยังไง ถึงเวลาตำข้าวจะทำยังไงดี แต่ทว่าเหมือนจิตจะรู้ เพราะเมื่อถึงเวลาจิตก็ถอนออกมาเอง ถอนออกมาได้เวลาตำข้าวพอดี ท่านได้นำเรื่องการภาวนานี้ไปเล่าให้แม่ฟัง ต่อมาผู้เป็นแม่ก็ได้นำเรื่องการภาวนาของท่านไปเล่าให้องค์หลวงตามหาบัวฟัง หลวงตามหาบัวถึงขั้นถามว่า จันดีตัวน้อยๆนั่นหรือภาวนา ผู้เป็นแม่ตอบว่าใช่จันดีนี่แหละ องค์หลวงตามหาบัวได้บอกกับแม่ว่า แสดงว่าเขามีของเก่าของเขา เขามีของเก่าพกมาด้วย จึงภาวนาได้ผลอย่างนั้น หลังจากคุณแม่จันดีเติบโตเป็นสาวรุ่น ท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปฏิบัติถือศีลภาวนา จึงเอ่ยขอแม่เพื่อออกบวชเป็นแม่ชี แต่แม่ไม่อนุญาต และได้ตอบลูกไปว่า ลูกเป็นผู้หญิงจะบวชได้ยังไง ไม่ใช่ผู้ชาย ตามธรรมดาผู้หญิงเขาไม่บวชหรอก แม่ไม่เคยเห็น ให้หยุดคิดเรื่องนี้เสียนะ สาเหตุที่ผู้เป็นแม่พูดเช่นนี้ เพราะแม่เป็นห่วงลูกมาก สมัยนั้นไม่ค่อยมีผู้หญิงคนไหนบวชเป็นชี แม่ชีมีน้อยมากๆ แถวแถวบ้านตาดไม่ค่อยมีชีให้เห็นเสียด้วย เมื่อท่านขออนุญาตแม่ไม่ได้ ท่านก็เลยจำต้องอยู่ช่วยงานบ้านงานเรือนของแม่ต่อไป แต่เนื่องจากท่านเข้าสู่วัยสาว จึงทำให้มีชายหนุ่มมาจีบเยอะแยะไปหมด แต่ท่านนั้นกลับไม่ได้สนใจใครเลย เพราะจิตมันบ่งบอกแต่เรื่องหาทางออกจากโลก หันหลังให้กับโลกจึงจะพ้นจากทุกข์ พี่ชายของท่านเห็นว่าน้องโตเป็นสาวแล้ว จึงแนะนำและเลือกเฟ้นหาผู้ชายที่ดีที่สุด นิสัยดีมีศีลมีธรรมเพื่อให้มาเป็นสามีของท่าน ใจของท่านมันไม่อยากแต่งงานมีครอบครัวเลย มันคิดแต่จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติถือศีลภาวนาอย่างเดียว เพราะทุกครั้งที่จิตมันบ่งบอกความจริง จิตจะยิ่งกลัวเรื่องของโลกมากขึ้น ท่านจึงปฏิเสธไปทุกครั้งที่แม่และพี่ชายถามถึงเรื่องการออกเรือนมีครอบครัว ทั้งๆที่จิตก็บ่งบอกเสียงดังขึ้นเป็นระยะระยะว่าจะเรียนรู้เรื่องของโลกให้หมด จนท้ายที่สุดแล้วท่านก็ยอมแต่งงานมีครอบครัว ในระยะที่ครองเรือนอยู่นั้นท่านก็ยังตั้งใจถือศีลแปดในวันพระ ถ้าวันปกติก็ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ก่อนพี่ชายของท่านเคยบอกว่า จันดีมันไม่เคยฆ่าสัตว์ ก็ไม่ต้องให้มันกินเนื้อสัตว์ด้วย ดังนั้นท่านจึงอดได้กินเนื้อสัตว์ ได้กินแต่หน่อไม้และผักผลไม้ต่างๆแทน ถ้าวันใดที่พี่ชายเคี่ยวเข็นให้ท่านฆ่าสัตว์ ท่านก็จะร้องไห้ ไม่ยอมกินข้าวก็ได้ ขออย่างเดียวอย่าให้ต้องได้ฆ่าสัตว์เลย เรื่องนี้สามีและญาติพี่น้องต่างก็รู้ดี ท่านเป็นคนที่ยอมอดแต่ไม่ยอมฆ่าผู้อื่น หรือทำลายชีวิตของผู้อื่น ท่านมักจะบอกกับตัวเองว่าเราน่ะกินอะไรก็ได้ ใจมันสงสารสัตว์จึงไม่สามารถทำลายชีวิตของสัตว์อื่นได้ มันเป็นอยู่ในใจเป็นมาตั้งแต่เด็กจำความได้ จะไม่ยอมฆ่าสัตว์หรือว่าทำลายชีวิตผู้อื่นเด็ดขาด ชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิตที่ลำบากมาก ทั้งอยากทำบุญถวายจังหันพระ แต่ตัวเองก็ไม่ฆ่าสัตว์ จึงต้องพยายามหาหน่อไม้ ผักหรือว่าพืชชนิดต่างๆมาทำกับข้าวใส่บาตรพระให้ครบ มีหลายครั้งที่แม่ของท่านเล่าให้ฟังว่า องค์พระหลวงตามหาบัวพูดกับแม่ว่า เมื่อเช้านี้ได้ฉันหมกหน่อไม้ ใครไม่รู้ที่ใส่บาตรมา ห่อใหญ่มากเหมือนอาหารทิพย์ และพระก็ได้ครบทุกองค์ด้วย สมัยนั้นมีพระอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า รูป แม่จึงถามลูกสาวว่า เมื่อเช้าพระหลวงตาพูดถึงหมกหน่อไม้ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ท่านจึงบอกแม่ว่าของหนูเองแหละแม่ เมื่อคุณแม่จันดีได้ครองเรือน ท่านก็ให้กำเนิดลูกสี่คน เป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงสามคน แต่ท่านก็ยังตั้งใจภาวนาและถือศีลอย่างเคร่งครัดอยู่ไม่ขาด ยิ่งหลวงตามหาบัวมาตั้งวัดป่าบ้านตาดขึ้น ยิ่งทำให้ท่านได้กำลังใจในการปฏิบัติภาวนามากขึ้นไปอีก เพราะหากติดขัดในสภาวะอะไร ก็กราบเรียนถามสภาวะหลวงตาได้ในตอนเช้า อันเป็นตอนที่หลวงตาเข้ามารับบิณฑบาตในหมู่บ้าน พอถึงวันพระ ท่านก็จะขอสามีให้ช่วยดูแลลูกๆแทนท่าน ส่วนตัวท่านนั้นก็จะเข้าไปนั่งภาวนาเงียบๆคนเดียวในห้อง ทำอยู่อย่างนี้มาตลอด ต่อมาเมื่อถึงวันพระในคืนหนึ่ง คุณแม่จันดีได้นั่งภาวนาจนจิตสงบ ขณะที่จิตกำลังรวม ลูกน้อยได้ตื่นและส่งเสียงร้องจ้าขึ้น แต่ตอนนั้นจิตของท่านยังไม่ถอน จึงไม่สามารถดูแลลูกน้อยในอู่ในเปลได้ ลูกน้อยก็ร้องอยู่อย่างนั้นแหละ สักพักสามีท่านคงเห็นผิดสังเกต จึงเข้ามาดูลูก และอุ้มลูกน้อยออกไปจากห้อง เอาน้ำหยอดปากให้ลูกน้อยได้กินก่อนรอแม่ไปพลางๆ ชีวิตในการครองเรือนของท่านเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องให้เวลาแก่ทางโลกบ้างทางธรรมบ้าง แต่ท่านก็ไม่ย่อท้อต่อการประพฤติปฏิบัติ มีอยู่วันหนึ่งเป็นเวลาเที่ยง ขณะที่ท่านกำลังเกี่ยวข้าว ท่านได้พิจารณาธรรมไปด้วย จิตของท่านได้สงบรวมลง เกิดความสว่างไสวขึ้น ท่านได้ประคองจิตนั้นไปด้วย และค่อยๆเกี่ยวข้าวไปด้วย ไม่ยอมหยุด ประคองจิตไปและเกี่ยวข้าวไป จนจิตถอนตัวออกมา ท่านเคยตกลงขอร้องพูดให้สามีเข้าใจว่า เวลาท่านจิตสงบอย่าเรียกเด็ดขาด จะทำอะไรก็ทำไปเลย ปล่อยท่านไว้อย่างนั้นเลย โชคดีที่สามีเคยบวชมาก่อนจึงเข้าใจง่าย ท่านจะพูดกับสามีอยู่เสมอว่า ชาตินี้จะขอปฏิบัติภาวนา และยังได้บอกสามีอีกว่า อย่านิ่งนอนใจในอัตภาพของภพชาติเชียวนะ ด้วยความภาคความเพียรและความตั้งใจจริงของท่าน ทำให้สามีของท่านใจอ่อนไม่ว่าอะไรท่านเลยสักคำ ท่านทำความเพียรไปด้วยทำนาไปด้วย แม้จะทำนาเสร็จช้าจนเวลาปาเข้าไปมากโขแค่ไหนก็ตาม ท่านก็จะเดินจงกรมต่อเสมอจนดึกดื่น วันหนึ่งมีผีใหญ่ตนหนึ่งมาเข้าสิงญาติของท่าน แล้วบอกว่าชาติก่อนเคยเป็นคนรวย มีควายมีม้าเยอะแยะ ด้วยความเป็นห่วงสมบัติตายแล้วจึงต้องมาอยู่เฝ้ารักษาสมบัติที่ห่วงนั้น ทำให้เป็นทุกข์มาก อยากไปเกิดแล้ว จึงมาร้องขอให้ท่านช่วย โดยจะยกสมบัติที่เฝ้าอยู่ให้ แต่ขอให้นำเงินที่ได้จากสมบัตินั้นมาทำบุญกับองค์หลวงตามหาบัวให้หน่อย เขาจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที ท่านและญาติญาติได้นำเรื่องผีเข้าสิงนี้ไปกราบเรียนให้หลวงตามหาบัวทราบ เพื่อให้องค์หลวงตาท่านพิจารณา องค์หลวงตามหาบัวแนะนำว่า ถ้าจะไปขุดเอาสมบัติตามที่ผีมันบอก ต้องเอาจันดีไปด้วย ไม่มีจันดีห้ามไปนะ จะไปต้องมีจันดีไปด้วยเท่านั้น ญาติญาติทุกคนก็ทำตามคำสั่งขององค์หลวงตาทุกประการ คือพาคุณแม่จันดีไปขุดเอาสมบัติ ตามที่ผีใหญ่มันบอกตำแหน่งไว้ พอขุดลงไปก็ไปเจอกับไหจริงๆ และในไหนั้นก็มีเงินอยู่เต็มไห แถมมีหลายไหเสียด้วย แต่ครั้นพอจะลงมือเอาไหสมบัตินั้นจริงๆ ผีใหญ่กลับเปลี่ยนใจขึ้นมาดื้อๆ มันบอกว่ามันยังมีกรรมมากอยู่ รู้สึกเสียดายในเงินนั้น ไม่กล้าปล่อย มันขอชดใช้กรรมต่อขออยู่เฝ้าสมบัติต่อไป ไหที่ขุดเจอนั้นพอผีมันไม่ยอมให้ ไหนั้นก็หมุนหายลงไปในดินเหมือนเดิม ผีใหญ่ได้สารภาพกับคุณแม่จันดีว่า พอจะให้ใจมันก็เกิดหวงแหนในเงินในสมบัติ มันตัดใจไม่ได้ ก็รู้อยู่ว่าทุกแสนทุกข์ แต่ก็ตัดใจไม่ได้ และขอให้ท่านช่วยแผ่เมตตา ส่งบุญส่งกุศลมาให้ด้วย เพราะเวลาได้รับกระแสแห่งเมตตาและกระแสแห่งบุญกุศล มันทำให้มีความสุขมาก สรุปว่าไอ้ผีใหญ่ตัวนี้มันเห็นแก่ได้จริงๆ ยอมจมปลักอยู่กับความทุกข์ แต่ยังหวังอยากจะได้ความสุข ช่างโง่เขลาเบาปัญญาเสียนี่กระไร เช้าวันหนึ่งหลวงตามหาบัวได้เข้าไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้าน ท่านได้เอ่ยถามคุณแม่จันดีว่าภาวนาเป็นยังไงบ้าง คุณแม่จันดีกราบเรียนว่า เมื่อคืนฝันแปลกมาก ฝันว่าหลวงปู่มั่นมาหา มาชวนให้ไปกับท่าน แต่ในฝันนั้นตนรู้สึกเป็นห่วงลูกคนเล็ก จึงบอกหลวงปู่มั่นว่าขอไปดูลูกก่อนแล้วจะตามไปทีหลัง หลวงตามหาบัวได้ฟังดังนั้น ท่านจึงให้อุบายแห่งปัญญาว่า เอาให้มึงคิดตัดสินใจเอา ถ้ามึงยังห่วงลูก มึงก็ตามหลวงปู่มั่นไปไม่ได้ คำพูดขององค์หลวงตามหาบัวมันทำให้คุณแม่จันดีต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า หลวงปู่มั่นมาโปรดแท้ๆ และคนที่แปลความฝันก็เป็นพระหลวงตา เราติดคาอะไร เราห่วงอะไร อาลัยอาวรณ์อะไรอยู่ นั่นมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านคิดและตัดสินใจได้เร็วขึ้น แต่นั้นมาท่านจึงขออนุญาตสามีและลูกๆทุกคน เพื่อออกมาปฏิบัติถือศีลภาวนาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยอาศัยอยู่ที่กระท่อมน้อยในป่าทึบ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ยืนต้นเป็นเงาร่มครึ้ม แต่พื้นเบื้องล่างเต็มไปด้วยต้นข้าวสารหนาแน่น คุณแม่จันดีท่านได้ถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ท่านบวชใจแทนบวชกาย คือใจของท่านมีเจตนางดเว้นจากการทำความผิด เมื่อใจมีเจตนางดเว้นจากการทำความผิด เมื่อใจมีเจตนาในการทำความถูกต้องอย่างเดียว ศีลก็เป็นอันเดียวกันกับใจ ใจรักษาศีล ดูศีลดูใจตัวเอง ศีลเป็นใจที่มีเจตนางดเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวง เมื่อดูศีลดูใจ สำรวจดูความผิดที่เกิดจากใจของตัวเองแล้ว ก็เกิดความอบอุ่นหนักแน่นมั่นคงมั่นใจ ไม่มีที่ต้องติตัวเองเรื่องศีลได้เลย คุณแม่จันดีท่านบอกว่าช่วงนั้นแม่ชีแก้วเสียงล้ำ แห่งสำนักชีบ้านห้วยทราย ได้มาพำนักอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด แม่ชีแก้วได้เมตตาถามคุณแม่จันดีถึงการปฏิบัติภาวนาอยู่เสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ชีแก้วได้ถามท่านว่า จันดีจิตของลูกแยกส่วนแบ่งส่วนหรือยัง คุณแม่จันดีเรียนตอบว่า แยกแล้วแบ่งแล้ว และกราบเรียนต่อไปว่าขณะนี้เป็นอย่างนี้ขณะนี้เป็นอย่างนี้ แม่ชีแก้วได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า เออดีแล้ว จิตถ้าลงได้แยกส่วนแบ่งส่วนแล้ว จิตก็มีแต่จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อมาอีกแม่ชีแก้วได้ถามว่า จันดี ลูกได้กราบเรียนการปฏิบัติภาวนากับยาท่านพระหลวงตาว่าอย่างไรบ้าง เห็นพระในวัดท่านเข้ามาถามแม่ชีว่า คุณแม่รู้ไหม โยมคนไหนกันที่อยู่ในหมู่บ้าน มีเทวดาพระอินทร์พระพรหมมาอนุโมทนากับโยมผู้นั้นเยอะแยะไปหมด จนพ่อแม่ครูอาจารย์มหาบัวได้พูดขึ้นในที่ประชุมสงฆ์ว่า ทำไมเขาถึงภาวนาได้ ทั้งๆที่เขาก็มีลูกน้อย ทั้งๆที่เขาก็ยังทำนา ทั้งๆที่เขาก็ยังครองเรือนอยู่ ภาวนาเห็นได้ทั้งเทพทั้งเทวดา แม่ชีแก้วจึงได้เรียนพระรูปนั้นไปว่าจะเป็นใครไปล่ะนอกจากนางจันดีน้องสาวของยาท่านนั่นแหละ อันนี้เป็นความจริงไหมเพราะแม่ตอบพระไปก่อนถามเจ้าแล้ว คุณแม่จันดีได้กราบเรียนแม่ชีแก้วไปว่า ลูกได้กราบเรียนการปฏิบัติของลูกให้พระหลวงตาทราบในทุกๆเรื่อง เพราะถ้าหากไม่พึ่งพาพระหลวงตาให้ท่านช่วยลูกคงติดในแต่ละจุดและเกิดความล่าช้าไปแล้วต้องให้ท่านช่วยตีช่วยขนาบเพราะท่านจะบอกลูกว่าเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่ติดขัดอะไรให้ถามถ้าเราพิจารณาเอาเองอาจล่าช้าเสียเวลา หากมีครูมีอาจารย์ช่วยแนะนำมันก็จะเร็วยิ่งขึ้น เรานั้นมีหน้าที่แค่ทำตามปฏิบัติตามท่านอย่างเดียวก็พอ คุณแม่จันดีเล่าอีกว่าการปฏิบัติภาวนาถ้าไม่มีครูมีอาจารย์ช่วยชี้แนะสั่งสอน อาจจะล่าช้าได้ เพราะช่วงปฏิบัติภาวนานั้นเรารู้เราเห็นอะไรมันก็ชวนให้หลงให้ติดเพราะเป็นความอัศจรรย์ซึ่งเราเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นในชีวิต และไม่มีแสดงอยู่ที่ไหนในโลกนอกจากผู้ภาวนาแต่ละรายจะรู้เองเห็นเองจากการปฏิบัติของตัวเอง รู้ขึ้นในใจของตัวเองเป็นสันทิฏฐิโกประกาศป้างขึ้นที่หัวใจไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องให้ใครมาโกหกเราได้สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองไม่ลี้ลับไม่ปิดบังเปิดเผยอยู่เสมอมีอยู่ตลอดกาล ธรรมเป็นของจริงธรรมเป็นของไม่ตายเปิดเผยสง่างามอยู่ทุกกาลทุกสมัยตลอดมาและตลอดไป เป็นแต่ว่าผู้คนจะมีจิตยินดีหรือว่าต้องการต่อธรรมนั้นหรือไม่เท่านั้น คุณแม่จันดีท่านให้คำแนะนำเรื่องการปฏิบัติภาวนาแก่ผู้สนใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนจากหลักความจริงตามธรรมคำสอนขององค์หลวงตามหาบัวทุกอย่าง ท่านได้เมตตาเล่าถึงการปฏิบัติของท่านที่ยากลำบาก แม้จะไม่ได้ขึ้นภูเขาเข้าป่าเดินธุดงค์ แต่ธรรมที่ท่านได้มานั้นก็แลกมาด้วยชีวิต ความตอนหนึ่งได้ประกาศขึ้นในจิตของท่านว่าให้เอาชีวิตแลกธรรม ตอนนั้นเองหลวงตามหาบัวก็ได้บอกให้ท่านเร่งความเพียรว่า มึงอย่าเสียดายชีวิตนะเร่งเลยเร่งเลย คุณแม่จันดีท่านจะพูดอยู่เสมอว่า พระหลวงตาสอนให้แม่ปฏิบัติมาอย่างนี้ ถ้าเป็นคำพูดของพระหลวงตาแล้วยิ่งการปฏิบัติภาวนานะจะคลาดเคลื่อนไปไม่ได้เลย คุณแม่จันดีได้ปฏิบัติภาวนามาตลอดด้วยความภาคความเพียร ตามคำสั่งสอนขององค์หลวงตามหาบัว จนกระทั่งถึงคืนวันหนึ่ง อันเป็นคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลาห้าทุ่มครึ่งคืนนั้นเป็นคืนที่ฟ้าครึ้มและมีลมพัดแรงมาก ท่านได้กราบพระแล้วก็นั่งภาวนาไปตามปกติ สักพักได้มีข้อธรรมผุดขึ้นในจิตว่า อายตนะนั้นมีอยู่แต่ไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีจุติไม่มีเคลื่อนไม่มีที่ไปไม่มีที่มาไม่มีอารมณ์นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ จิตของท่านในตอนนั้นจ่อรู้เฉยๆเหมือนไม่พิจารณาอะไร พลันท่านก็ได้ยินเสียงต้นขนุนใหญ่ที่แห้งตายอยู่ข้างกุฏิ สั่นไหวเสียงดังลั่นเพราะแรงลม ท่านคิดว่ามันคงหักทับกุฏิและตัวท่านนั้นก็คงตายไปพร้อมๆกัน ฉับพลันอวิชชาก็ขาดกระเด็นออกจากจิตของท่าน ขณะนั้นรู้ว่าอวิชชามันเหนียวแน่นมากสุดท้ายมันก็ขาดกระเด็นออกไปพร้อมกับก้นกระแทกพื้นสูงหนึ่งศอก โลกธาตุเกิดการหวั่นไหวแผ่นดินสะเทือน เสียงดังสนั่นทึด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 แผ่นฟ้าม้วนกลับลงมาพันกันกับแผ่นดิน มันม้วนรวมกันแล้วจึงแยกออกจากกัน โลกธาตุหวั่นไหวพร้อมกับเสียงอนุโมทนาสาธุการจากสวรรค์ทุกๆชั้น พรหมทุกๆชั้นจะลดลงถึงพื้นบาดาล ขวาซ้ายและท่ามกลาง ต่างร่วมอนุโมทนาสาธุการกันทั่วหน้า เสียงปี่พีพาทย์บรรเลงขับกล่อมกระหึ่มดังก้อง เสียงประกาศดังก้องขึ้นที่จิตว่า ว่างวางเป็นจิตพุทธะจิตบริสุทธิ์จิตเป็นธรรมชาติ ขณะที่อวิชชาขาดสะบั้นออกจากจิต พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะองค์หลวงตามหาบัวได้ช่วยหนุนจิตของท่าน ทุกๆพระองค์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นพร้อมๆกันไม่มีอะไรก่อนไม่มีอะไรหลังและมีอะไรอีกมากที่ไม่สามารถพูดให้ฟังได้หมด เพราะเป็นของเหนือโลกเจอแล้วจะรู้จักเอง ท่านบอกว่าไม่เหลือวิสัยมีอยู่ในใจของทุกคน ขอเพียงแต่อย่ากลัวตาย กิเลสมันพาให้เรากลัวตาย รอดตายนู่นแหละจึงจะได้ทำ ที่จริงแล้วมันไม่ตายหรอก คนที่กล้าตายไม่กลัวตายก็จะไม่ตาย มีแต่กิเลสเท่านั้นแหละที่จะตายจากหัวใจ คืนนั้นท่านน้อมกราบถึงคุณของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ น้อมกราบถึงคุณของพระธรรม น้อมกราบถึงคุณของพระสงฆ์ โดยเฉพาะองค์หลวงตามหาบัว ท่านเป็นทั้งครูอาจารย์เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งพี่ชายสายโลหิตเดียวกันในชาติปัจจุบัน คืนนั้นท่านไม่หลับไม่นอนทั้งคืน เพราะจิตมันตื่นมันเบิกบานที่สุดถึงที่สุด เมื่อท่านได้พบองค์หลวงตามหาบัวอีกครั้งท่านได้กราบเรียนเล่าถึงสภาวะธรรมทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นให้องค์หลวงตามหาบัวฟัง พอกล่าวจบองค์หลวงตามหาบัวได้พูดขึ้นว่า อ้ายหมดห่วงแล้ว จึงเป็นอันว่าคุณแม่จันดีโลหิตดีได้บรรลุถึงธรรมอันเกษม คือได้รู้ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วนั่นเอง หลังจากคุณแม่จันดีได้บรรลุถึงธรรมอันเกษมแล้ว ท่านก็ได้ทำหน้าที่บอกกล่าวสั่งสอนนักปฏิบัติที่มีบุญวาสนาสัมพันธ์กันกับท่านด้วยความเมตตาภายใต้ท่าทางที่ดูสงบเรียบง่ายและอบอุ่น แต่แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจริงจังจนดูน่ากลัวสำหรับลูกศิษย์ผู้อ่อนแอ ดวงตาของท่านเวลาสอนศิษย์ให้ต่อสู้กับศัตรูคือกิเลสนั้น ท่านจะดูอาจหาญขึงขังเด็ดเดี่ยวจริงจังมาก ถ้าลูกศิษย์ลูกหาคนใดจิตใจไม่เข้มแข็งพอ ท่านก็จะค่อยๆทนุถนอมแต่ท่านจะเปรยๆว่า กิเลสในใจของตัวเองก็ฆ่ามาแล้วนี่ต้องได้มาเอาใจกิเลสของผู้อื่นอีกโอ้ยน่าอเนจอนาถแท้เรา คุณแม่จันดีได้ทำประโยชน์แก่โลกและพระศาสนา จวบจนสังขารของท่านร่วงโรย และแล้วท่านก็ได้ละสังขารเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน เมื่อเวลาตีหนึ่งสามนาที ของค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าปีมะเส็ง ภายในห้องปลอดเชื้อฝั่งอุบาสิกา ที่วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือน สอง วัน หลวงปู่ลีกุสระทโร พระอรหันต์แห่งวัดภูผาแดง ได้กล่าวถึงคุณแม่จันดีในคราวที่ท่านละสังขารใหม่ๆว่า คุณแม่จันดีนี้จิตเพิ่นสะอาดดีแล้ว ดังนั้นบ่ต้องสรงน้ำให้เพิ่นก็ได้ ต่อมาพิธีประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่าน ก็เริ่มขึ้นหลังจากที่คุณแม่จันดีละสังขารลงเพียงสามวัน ลูกศิษย์ลูกหาได้จัดงานศพให้ท่านอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีของนักปฏิบัติ ที่ผ่านมาคุณแม่จันดีโลหิตดี แม้ทุกคนจะรู้จักท่านในนามของน้องสาวหลวงตามหาบัวก็ตาม แต่ทุกคนก็ไม่ได้แค่เคารพท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นน้องสาวขององค์หลวงตามหาบัวเท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว ทุกคนนั้นต่างก็เคารพนับถือท่าน ในนามแห่งพระอริยสาวิกาผู้มีปฏิปทาอันงดงาม ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เคารพท่านในฐานะฆราวาสผู้เป็นตัวอย่างของผู้ภาคเพียรจนเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง และเชื่อแน่ว่าปฏิปทาและคุณธรรมของท่านจะอยู่คู่โลกคู่ศาสนาไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ